คลิปนี้ผมชวนมาทำเมนูเย็นตาโฟแบบง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ วิธีการทำก็จะเริ่มจากการ ปรุงน้ำโดยใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปชนิดใสนะครับ ซองสีฟ้า นะครับ แล้วก็เราจะใส่เป็น น้ำเย็นตาโฟสำเร็จรูปนะครับ ลงไปแล้วก็เราก็จะชิมรสนะครับ มันจะได้กลมกล่อมพอดีเลย หลังจากนั้นผมจะใส่เป็นลูกชิ้นปลานะครับ เป็น2ชนิด ลงไปแล้วก็พอเดือดแล้วก็จะปิดไฟนะครับ ถัดมาเราก็จะทำการลวกเส้นใหญ่กับตัวผักบุ้งนะครับ พอลวกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตักใส่จาน เราจะทำทีละจานนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นกระเทียมเจียวครับลงไป พอดีผมทำปริมาณมากนะครับ แจกญาติๆด้วยก็เลยต้อง ลวกทั้งเส้นแล้วก็ผักแบบจำนวนมากด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมใช้เนื้อหมูสไลด์นะครับ ลงไปลวก แล้วนำมาใส่ที่ในจานนะครับ แล้วก็โรยต้นหอมซอย แล้วผมก็จะตักเป็นตัวลูกชิ้นปลาลงไปนะครับ ยังไม่ตักน้ำนะครับ ตักเฉพาะลูกชิ้นลงไปก่อน แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นโดยการใส่ตัว น้ำเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็เราจะใส่ น้ำลงไปเป็นอันดับสุดท้ายครับ ก็จะได้เป็นเย็นตาโฟแบบง่ายๆนะครับ ที่ทำไม่ยากจนเกินไป เป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับ